สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นครปฐมนะคะ หรือว่า KR Smart Car นะคะ ก็วันนี้มาพบกันในช่วงบ่ายนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ล่าสุดนะคะ มารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็น Toyota Vigo นะคะ ตัว TRD เลยนะคะ ก็เป็นชุดแต่ง TRD ทั้งคันเลยนะคะ จากโรงงาน ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ราคาเบามากๆนะคะ คันนี้ก็เข้าแคมเปญนะคะ ขับฟรี 90 วันนะคะ ใครสนใจก็รีบเข้ามาจองได้เลยนะคะ จะเป็นจองออนไลน์หรือจะมาจองหน้าร้านก็ได้นะคะ เช้านี้ก็ออกรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ D-Max 4 ประตูนะคะ เลขไมล์100 กว่าโลนะคะทำเรื่องไม่เกิน 3 ชั่วโมงผ่านรับรถนะคะ อีกวันหนึ่งรับรถเลยนะคะ หรือว่าจะเป็น Pajero นะคะ ตอนนี้ก็ซื้อสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านของเราก็เซลล์ค่อนข้างหลายคนนะคะ แล้วก็มีหลายสาขาก็จับจองกันเร็วมาก ยังตกใจเลยนะคะสวัสดีคุณดินเตอร์ด้วยนะคะ ส่งสติกเกอร์ทักทายกันนะคะคนดูก็เริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวให้คุณฟลุกอ่านคอมเมนต์นะคะ
โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับฟุก KR Smart Car วันนี้ก็จะมารีวิวเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผมเครื่องยนต์ 2005 ตัวนี้เป็นตัว TRD นะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับตัว TRD ก็จะมีชุดแต่งชุดสเกิร์ตนะครับ แล้วก็เป็นล้อแม็ก TRD จากศูนย์เลย
อันนี้เป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงคะ
เป็นตัวเตี้ยนะครับผมเป็นแคปตัวเตี้ยนะครับ
เป็นตัวเตี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น TRD เลยจากโรงงานเลยนะคะ
ใช่ครับ TRD แท้ๆเลยนะครับ
กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับ โลโก้ Toyota Chromium นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำมาพร้อมกับ โลโก้ TRD Sport นะคะ จากโรงงานเลย
เท่ๆกันไปเลยนะครับผม
ชุดสเกิร์ตด้านล่างก็เป็นของ TRD นะคะ ติดชุดสเกิร์ตให้เรียบร้อยไฟตัดหมอกได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ
ใช่ครับเท่ๆเลยนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับ อีซูซุ ดีแม็กสีดำ4ประตู 2020 นะครับที่ว่าวิ่ง100กว่ากิโลนั้นก็ ขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้ามารับรถไปเมื่อเช้า
ใช่
นะครับแล้วก็ส่วน Mitsubishi Pajero Sport นั้นก็ลูกค้าจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรอรับรถวันอังคารนี้นะครับผมอ่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าก็ดูผ่านเว็บไซต์นะคะ ช่องทางต่างๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็มาจากกรุงเทพเลยนะคะ
ก็
ส่วนด้านข้าง
เข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับ
ก็อัปเดตให้ฟังนะคะ เผื่อใครที่กำลัง เล็งไว้อยู่นะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับผม TRD ที่มากับศูนย์เลยนะครับประมาณนี้
ก็เป็นของ TRD เลยนะคะ แม็กค่อนข้างสวยนะคะสำหรับลายนี้ก็จะเป็นยางของอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นยางมิชลินนะครับผมอันนี้ก็ยางพร้อมใช้งานนะครับผม ใช้งานเกินไปยาวๆเลยนะครับ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะมีปัญหานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในช่องทาง YouTube นะคะ
ใช่ครับผมก็ยังไงก็ไปกด Subscribe นะครับไปดูกันในช่อง YouTube ดีกว่านะครับผมถ้าในไลฟ์สดบางทีดูเน็ตอาจจะกระตุกบ้างอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
นะครับผมสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีคุณลินเตอร์ หัวเหงด้วยนะครับผมสวัสดีคุณสามารถนะครับสวัสดีคุณ ฟุกนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีเดิมเลยนะคะ ก็ไม่มีชนมาไม่มีการ
เท่ๆเลย
เหมือนจะเป็นของเดิมจาก โรงงานเลยนะคะ
ประมาณนี้นะครับผม
ไม่มีร่องรอยเลยสำหรับคันนี้
แล้วก็มีสเกิร์ตชิ้นข้างนะครับก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะครับผม
อันนี้ก็เป็นสเกิร์ตแต่งนะคะ สีขาวด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยว ด้านกระจกมองข้างมาให้ อันนี้ยังจะไม่มีคิ้วกันศาสตร์
ก็ยังไม่ได้ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์นะครับ
ส่วนมือเปิดกันบ้างนะคะคุณฟก
มือเปิดก็จะเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับผมแล้วก็ติดตั้ง ที่ครอบมือเปิดนะครับของ Vigo Champ ตรงรุ่นเลยนะครับผม
เดี๋ยวได้ดูไกลๆกันบ้างนิดนึงนะคะ รูปโฉมสวยงามนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวเตี้ยนะคะ พอใส่สเกิร์ตแล้วค่อนข้างสวยเลย สเกิร์ตก็จะเป็นของ TRD ทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวให้คุณฟุกแจ้งนะคะ ส่วนด้านหลังกันบ้าง แม็กไลเนอร์ก็ค่อนข้างใหม่ ถือว่าใช้งานมาน้อยนะคะ ค่อนข้างเลี่ยมๆเลย สามารถให้ดูได้ทุกจุด
นะครับแม็กไลเนอร์ใช่ครับสะอาด ไม่มีรอยแผลอะไรมาเลย นะครับอันนี้ก็เป็นของเดิมที่ติดมากับศูนย์เลยนะครับผม
ค่ะ ด้านหลังนะคะ ติดอะไรมาคะคุณปุ๊ก
อันนี้ก็จะเป็น กระจกที่มีไล่ฝ้าด้านหลังนะครับก็สำหรับรถที่มีเส้นๆแบบนี้ก็จะเป็นที่ไล่ฝ้านะครับแต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่ใช่
ไล่ฝ้านะคะ ค่ะ ผ่านการใช้งานน้อยนะคะ ไม่ได้บรรทุกหนักนะคะ
ลองดูกันนะครับคุณลูกค้า
คันนี้ ย้ำกันอีกทีเป็นรถปี 2013
ก็คือเป็น TRD ตรงรุ่นเลย
ด้านหลังนะคะ ก็เป็นชุดสเกิร์ต เหมือนกันเป็นตัว E ด้วยนะคะสำหรับคันนี้
ใช่ครับผม
ตัวไฟก็เดิมๆนะคะ เป็น Vigo Champ เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังก็ยังจะมีชุดสเกิร์ตมาให้นะคะ
ใช่ครับ ก็คือถ้าท่านใดสนใจก็สามารถแคปเลขทะเบียนบอกรุ่นบอกยี่ห้อเข้ามาได้เลยนะครับผมทางเราก็ไม่ได้มีการปกปิดป้ายทะเบียนอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ลูกค้าอยากจะได้ของแถมเป็นกันชนท้ายอะไรก็แจ้งได้นะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ตัว TRD ก็คือจะเป็นชุดแต่งแบบนี้นะครับจะไม่ค่อยนิยมถอดไปใส่กันชนท้าย
เนาะ แบบนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมและอีกอย่างคือเป็นรถตัวเตี้ยนะครับมันขึ้นลงสะดวกอยู่แล้ว นะครับ
ก็จะสวยแล้วนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณแตงโมด้วยนะคะ เข้ามาทักทายกันนะคะ หรือว่าจะใน YouTube ก็ช่องทาง YouTube ก็ติดตามกันได้นะคะ กด Subscribe กันได้อาจจะให้คุณฟุกเปิด
ใช่ครับผม
ฝาท้ายให้ดูนิดนึงนะคะ วันนี้ก็มาแบบละเอียดเลย มาพูดคุยกัน ทำอะไรต้องทำเบาๆนะคะ หรือว่าของเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยลื้อกันแล้วนะคะ ตอนนี้
ใช่ครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม
เปิดไฟให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างใช้งานน้อย
ทั่วไปนะครับผมทั่วไป
เนาะรถกระบะก็ต้องมีบ้างนะคะ
ใช่ครับ
อาจจะมีตรงนี้นิดหนึ่ง มีจุดเล็กๆน้อยๆก็ต้องแจ้ง
นิดๆหน่อยๆ นะครับทั่วไป
อาจจะไม่ใช่นางฟ้าจ๋านะคะ
<laughs>
TRD
ของเราขายรถก็คือ สภาพเนี่ยตรงปกแน่นอนนะครับผมก็
ใช่ค่ะ
ในกล้องเป็นแบบไหนตัวจริงก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับ
โอเคนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นสเกิร์ต สวยๆเลยนะคะ
ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ พี่มุกเข้าไปดูด้านในเลยเดี๋ยวผมไปดูด้านนอก
คันนี้เปิดได้ แคปเปิดได้ไหมคะ
แคปเปิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ วีโก้ก็จะเปิดแคปได้ก็ตั้งแต่ปีประมาณ 09 ขึ้นมานะครับที่เป็นตัว Smart Cab
เป็นตัว Smart Cab นะคะ ด้านในคอนโซลก็ค่อนข้างสวยจะเป็นสี น้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าสีไข่แต่จะออกสีเข้มหน่อยนะคะคันนี้ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะ สติกเกอร์ก็อยู่ที่เดิมทุกจุด คุณฟุกได้สตาร์ทเครื่องนะคะ เครื่องก็ไม่ดังนะคะ เครื่องก็โอเคเลย เดี๋ยวด้านในเดี๋ยวสักครู่หนึ่งขอดูด้านข้างก่อนนะคะ เดิมทุกจุดเลยไม่มีรอยแงะหรือว่าตำหนิอะไร เลยนะคะ เราเปิดไฟช่วยด้วยนะคะ ตอนนี้ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวบอกกันท้าย คลิปนะคะ เผื่อบางท่านเราบอกกันกลางคลิปแล้วเผื่อกอ
เดี๋ยวเผื่อก็ข้ามไปข้ามมานะครับไม่ได้ฟังราคากัน
ใช่อ่ะเป็นกระจก ไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ ปรับมองข้างนะครับพับกระจกก็คือเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย
ค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่
ของ TRD ตรงรุ่นเลยนะครับ
อ่ะ กำมะหยี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะเหมือน
ถ้ามองมันเหมือนมันสกปรกครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้
เป็นผ้านะคะ
มันเป็นภาพเนี้ยนะครับ จะใหม่
ก็สวยนะคะ เพราะมันจะตัดกับ เดินได้ส้มมานะคะ
ใช่ครับผม
ค่อนข้างสวยเลยเป็นของ TRD เลยนะคะ ตัวนี้ตัวสูงเราก็เคยขายไปแล้ว ก็แป๊บเดียวคนจองเลย แอร์ก็คุณฟุกเปิดนิดนึง โอ้โห แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นเจี๊ยบ
เย็นนะคะ เย็นเจี๊ยบ ก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ
เป็นที่วางแก้วนะครับผมใส่แก้วได้เลย
เพิ่งขึ้นมาเลยนะคะ
ก็คือรถเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับผม แล้วก็ให้ดูสำเนานะครับอันนี้เป็นสำเนาคลิปเก๋
คู่มือครบ ได้ <laughs> เท่เนาะ
นะครับ สำเนาเก๋ๆเลย ถ้าดูไม่ชัดก็ดูอันนี้นะครับพอดีอันนี้มันเกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้นี้นะครับผมทำขาดเมื่อกี้นี้
คุณฟุกทำค่ะ อันนี้น่าจะเป็นจาก เจ้าของเดิมนะคะ เขาน่าจะดูแลรถดี อันนี้ก็ต้อง
ใช่ครับ
ยอมรับเลยนะคะ ทำสำเนาเคลือบมาเรียบร้อยเลยนะคะ อันเล็กนิดเดียว
ก็ ดูคลิปเก๋เท่ไปแบบนึง
ใช่ อ่ะ ก็ให้ไปเลยนะคะ
ประมาณนี้ นะครับ
คู่มือก็
แต่ว่าเดี๋ยวรถมันก็ต้องเปลี่ยนสำเนาใหม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรถต้องแจ้งย้ายเข้านครปฐมอยู่แล้วนะครับอันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ
ครบ ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านนี้กันบ้าง ค่อยๆดูกันไปนะคะ มีอะไรมาคะคุณฟุ๊ก
นี่ก็เจ้าของเดิมเขาใส่เกจมานะครับผมเราก็ไม่ได้ถอดออกแต่อย่างใดนะครับก็ยกผลประโยชน์ให้ลูกค้าไปเลย นะครับแต่ถ้าไม่ชอบอยากจะถอดออกก็ยกให้ผมได้
สวยนะคะ อ่ะคุณฟุ
ไม่ว่ากัน
กรับไว้อีกแล้วนะคะ
ถ้าคุณลูกค้าอยากจะเอาออกนะครับผมยกให้ผมได้เลย
<laughs> ทั้งลูกค้า YouTube และลูกค้าเพจนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของรถกระบะนะคะ เอาไว้ใช้งานก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย อันนี้ก็คือใช้ได้จริงไหมคะคุณฟุก
ก็น่าจะต่อ
ถ้าเร่งเครื่อ
มาใช้ได้จริงนะครับผม
งนี้ได้ไหม
เรียกเครื่องอันแรกนี้นะครับผมขวามือสุดนะครับก็ต่อตรงนะครับผม
อันนะ อันนี้ถือว่าโอเคไหม
ใช่ครับรอบเครื่องก็คือเขาต่อมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็วัด
ถือว่าโอเคใช่ไหมคะ
ไฟวัด อะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า
แต่ละอันมันมามันก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ารถแต่ละคันบางทีมาไม่เหมือนกันนะครับ
โอ้บางทีก็ยาวเลย
บางทีก็มาเต็มเลยบางทีก็อันเดียวก็มี
บางทีก็อันเดียว เราก็ไม่ถอดแล้วก็ไม่บวกเพิ่ม
ใช่ครับ ก็ยกให้ลูกค้าไปเลยแต่ถ้าลูกค้าไม่ถูกใจก็อย่างที่บอกถอดให้ผมได้แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะอ่ะ
ง่ายนิดเดียว
ส่วนด้านวิทยุกันบ้าง
ก็วิทยุนะครับสำหรับ Vigo Champ นะครับ ตัวนี้มันยังไม่เป็น Minor Change ใหม่มันจะเป็น CD ธรรมดาที่เราเคยแจ้งไว้นะครับถึงจะเป็น TRD ก็ตามมันจะเป็น CD ธรรมดาแบบนี้
ตามรุ่นเลยเพราะปีเป็นปี 13
ใช่ครับ ถ้าจะได้เป็น CD แบบใหม่ก็จะเป็นปี 14 15 ขึ้นไปประมาณนี้
5 อ่า แต่ก็จะได้แบบตัดสีส้มมานะคะ
ก็คืออันนี้ตรงรุ่น TRD แท้เลยนะครับผม
อันนี้ DVD ได้ไหมคะ
น่าจะเล่นแผ่น CD ธรรมดาทั่วไปนะครับยังไงก็ ลูกค้านะครับเอาไปใส่จอเองได้เลยนะครับจอทัชสกรีนตัวนี้ก็ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
เดี๋ยว หลักพันนะคะ
เริ่มต้นที่หลักพันก็มีนะครับ
แล้วก็สวัสดีคุณอนันต์แซ่ตั้งนะคะคุณพี่แตงโมบอกว่าแถมนาฬิกาปลุกให้ด้วยนะคะรุ่นนี้
จัดไปนะครับ
ระบบแอร์กันบ้าง
ระบบแอร์ก็ปรับอัตโนมือนะครับผมปรับ อันนี้ ปรับเป่าหน้าเดียวหรือว่าให้ลงเท้าด้วยก็ได้นะครับพอดีปรับไว้รอแล้วเมื่อกี้
เท้า ค่อนข้างเย็นเลยนะคะ
นี่ก็ปรับแรงลม นะครับเสียงน่าจะอู้ๆหน่อยนะครับ
ดังเลย
ลูกค้าอาจจะได้ยิน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ปรับน้ำยาแอร์ทั่วไปนะครับ
อันนี้ไม่ใช่นี่นะพอดูแล้วมันเป็นลาย
ถ้ามองมันจะเหมือนเปื้อนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคล้ายๆพวกลายไม้นะครับแต่ว่ามันเป็นสีดำ
ไม้ไหม ใช่ค่ะ มันเป็นสีดำ
สีดำมันก็จะรับเข้ากับคอนโซลสีเทาเข้มนะครับ
ใช่
มันก็จะตัดกับพื้นดำพวกนี้ ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ด้านล่าง ก็มีอะไรเยอะแยะเลยค่ะคุณ
ก็นี่น่าจะเป็นช่องเสียบ USB เสี
USB ได้ด้วย
ยบสายโทรศัพท์ เสียบที่ชาร์จแบตเสียบที่จุดบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับทั่วไป
สัญญาณดี คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับเกียร์ธรรมดา5 speed
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในช่องทาง YouTube นะคะลูกมันก็จะไม่สะดุดนะคะก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้เดี๋ยวก็เหมือนฝนตกแล้วก็เหมือนแดดออก
ใช่ครับผม ก็ที่ไหนฝนตกบ้างนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมก็ของเราก็มืดครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอากาศร้อนมาก
ใช่ค่ะ ต้องขออภัยเรื่องสัญญาณด้วย
ไม่รู้ว่า ที่ไหนฝนตกหรือเปล่า
ปาเจโร่เราขับไป
นะครับ ไป
เช็คระยะ
เช็คเตรียมรอออกแล้วนะครับเรียบร้อย
เมื่อวานเพิ่งจะรีวิวกันไปเองนะคะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวดูเลขไมล์กันบ้างนะคะ
สำหรับคันนี้นะครับผมรถปี 2013 เลขไมล์วิ่งอยู่ 106,000 หมื่นกว่ากิโล
7,000 กว่ากิโลนะคะเลข
167,000 กว่ากิโลนะครับ
ถามว่าเลขไมล์เยอะไหมก็ตอบตรงๆเลยว่าเยอะ เพราะว่าเป็นรถปี 13 แต่ว่าจะแบบเยอะมากไหมก็ไม่เยอะมาก
ใช่ครับ เพราะว่าก็ตามรุ่นนะครับผมตามรุ่นนะครับ
ตามรุ่นนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ Toyota เลขไมล์จะสูงทุกคัน
ใช
นะครับ นอ่กจากว่าเป็น
ค่ะ
Revo ปีสัก 18-19 เงี้ยอ่ะเลขไมล์ก็อยู่สักประมาณ 2-3 หมื่นหรือว่าน้อยสุดก็ประมาณ10,000อะไรเงี้ย
อันนั้นไม่น่าห่วงเหมือนที่บอกว่าทำไม
ใช่ครับ
D-Max 100วิ่ง100กว่าโล เพิ่งจะจด
อ่า
21 ถ้าวิ่งเยอะอันเนี้ยน่าห่วงนะคะแต่เนี้ยก็สมเหตุสมผลเนื่องจากว่าเป็นรถปี
ใช่ ใช่ครับ
13 เป็นเลขไมล์แท้มีรับประกัน
อ่า ถูกต้องนะครับผม
เช็คได้นะคะ
เช็คระยะได้เลย
แต่ว่าทีนี้เลขไมล์เยอะ แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าเราการใช้งานนะคะ
อ่า
เครื่องเป็นแบบไหนใช้งานยาวๆไหม เครื่องไม่สึกไม่ช้ำก็ใช้งานกันยาวๆ
ใช่ครับ
แล้วโตโยต้าก็ไม่น่าห่วงอยู่แล้วนะคะ
ปลอดภัยสบายหายห่วง
โอ้วิ่งได้อีก
นะครับโอ้วิ่งได้ก็คือโตโยต้าเนี่ยเรียกใหม่กลับเป็นล้านกิโลกลับมาเริ่มหนึ่งเริ่มใหม่ก็มันก็ยังไม่พังนะครับแค่ว่าคุณลูกค้าดูแล
หลาย เยอะ ใช่
service มันอย่างทั่วถึงก็หายห่วงนะครับผม
สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้คอนโซลเนี่ยจะเป็นสีดำ
อ่า
ก็เข้ากับพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นมันไม่ใช่ขาว
ใช่ครับ
มันจะสีเทาๆ
มันออกเทาๆนะครับผมมีเทาเข้มกับเทาอ่อนธรรมดา
เดี๋ยวดูของเราเช็คระยะให้เรียบร้อยนะคะ ก็
อ่า
ไปถ่ายน้ำมันอีกทีนึงก็อีก10,000 โลเลย
ใช่ครับของเราก็เนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็ดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
ใช่ครับ เอาไปใช้ได้เลย10,000 โลเต็ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นระบบ เซ็นทรัลล็อกแบบนี้นะครับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ ปรับพับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับผม
เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึง
ขออนุญาตดับรถก่อนนะครับผม
ก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็จะเป็น smart cab เปิดได้นะคะ cab เปิดได้แล้วเรียบร้อย ค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับ คันนี้นะคะเลี่ยมๆเลย เลขไมล์ประมาณ160,000ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ ก็ลองคำนวณดูก็ใช้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สำหรับภายในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ถ้าปี 13 วิ่งอยู่ประมาณ 10,000-20,000 อันนี้น่าตกใจนะคะ
ใช่ครับแต่ก็อย่างว่าบางทีเราก็ต้องเช็คดูนะครับเพราะว่าบางที อย่างที่แบบเป็นรถบ้านจริงๆที่ว่าเขาซื้อไปจอดนะครับบางทีมันก็มีอย่างล่าสุดที่เราเคยขายไปก็เป็น
ค่ะ
ดีแม็กปี08อันนั้นก็เลขไมล์เพิ่งจะ40,000โลเอง
ใช
อันนั้น่ก็ลูกค้าเอาไปจอดไม่ได้เอามาขับ
ค่ะเต็มที่เราก็มีบริษัทกุยสเปคชั่นนะคะ
นะครับ
ตรวจให้นะคะ
อันนั้นคุณลูกค้าก็คือหายห่วงได้เลย
ใช่หรือว่าถ้าแบบว่าแบบไม่เชื่อ
ไม่ต้องกลัวเลย
หรือว่าอยากจะตรวจเองก็ได้นะคะ เช็คศูนย์
ใช่ครับ
ก็จะทราบทุกอย่างเลย
มาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับวันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ
อ่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับผม
ให้ดูความสดนะคะ ของเราก็จะเน้นแบบสวยธรรมชาตินะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างด้านหน้าเนี่ยมี
ใช่ครับ ร่องรอยทั่วไปนะครับผมร่องรอยทั่วไปบางทีรถมันนานมันก็ต้องมีรอยกันเป็นธรรมดานะครับ
ทั่วไป ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกน็อตแก้มน็อตฝาเนี่ยก็ยังคงเดิมนะครับยังไม่ได้ขยับไปไหน
เดี๋ยวให้ดู
แต่ว่าบางทีถ้าว่ารถปีเก่าๆหน่อยบางทีมีการซ่อมสีซ่อมอะไรมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าของเราต้องไม่ชนหนักต้องไม่พลิกคว่ำ
ใช่
นะครับ
คันนี้ก็จะมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ1ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ
รับประกันกันให้อีกด้วยนะครับคุณลูกค้าเอาไปใช้ก็ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ ก็อยู่ที่เดิมทุกจุดนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะว่าออกรถนั้นเราไปเนี่ยของเรามีรับประกันเช่น ถ้ารถเกิดมีไฟเครื่องโชว์หรือว่าเครื่องยนต์มีปัญหาถ้าอยู่ในรับประกันนะคะ ก็ให้เอาเข้ามาได้เลยนะคะ
ก็เอามาได้เลย ฟรีนะครับย้ำนะครับว่าฟรีทั้งค่าอะไหล่และค่าแรงนะครับถ้าอยู่ในระยะรับประกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ แบตเตอรี่ก็มีรับประกันนะคะ
แบตเตอรี่ก็มีรับประกันให้นะครับผมเพราะว่าของเราต้องเช็คถ้าไหนใช้ไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าออกไปเลย
ค่ะ
นะครับ
ไปดูกันยาวๆเลยนะคะ ถามว่ามี แบบร่องรอยไหม มันก็จะเป็นแบบ อะไรนะกันความร้อน
ทั่วไป พวกไอ้เรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องทั่วไปอยู่แล้วเพราะว่ารถมันใช้มานานนะครับรถใช้งานมานานมาก
ใช่แต่ต้องเดิมนะคะ เพราะว่าฝากระโปรงก็เป็นของ โตโยต้านะคะ
ใช่ครับตรงรุ่นทุกอย่าง
ตรงรุ่น ย้ำกันอีกทีนะคะ เป็นตัว TRD ปี 2013 นะคะ
ใช่ครับผม ลองดูกัน
เงา มากๆเลย
นะครับ
ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมคะคุณฟุ๊ก
ก็ทั่วไปนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าใช้งานแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้กินมากอะไรขนาดนั้นนะครับกินก็พอๆกันทั่วๆไป
ค่ะ เดี๋ยวมาแจ้งเรื่องราคานะคะ ลูกค้าน่าจะรอเรื่องราคา
สำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผมเครื่องยนต์ 2005 ตัว ETRD นะครับรุ่นปี 2013 ราคาก็อยู่ที่ 409,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 409,000 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับผม ออกรถภายในสิ้นเดือนนี้ก็ขับฟรีไปเลย 90 วัน นะครับ
ราคานี้เลยนะคะ ซื้อสดก็ราคานี้เลยนะคะ ไม่มีค่าบริการอื่นๆเลย
ใช่ครับไม่มี ค่าบริการไม่มีบวกแวตเพิ่มไม่บวกอะไรแล้วนะครับจบแค่นี้เลยนะครับผม
ใช่ ฟรีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถแบรนด์หลัก แล้วก็ยอดจัดก็ค่อนข้างได้เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่น
ใช่ครับ
TRD นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์หลักด้วยก็เครดิตดีสามารถดูเป็นฟรีดาวน์ได้ตอนนี้ก็จะมีแบบเด็ดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าแคมเปญตอนนี้
ใช่ครับผม
ลดมากๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า อยากรู้ก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่ามีแคมเปญอะไรบ้างนะคะ
ใช่ครับผม อยากได้แคมเปญไหนอยากได้โปรอะไรนะครับก็ บอกเราเข้ามาได้เลย
ใช่ แล้วก็เงื่อนไขทางธนาคารเนี่ยค่อนข้างปรับใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ
นะครับผม
ค่อนข้างดีเลย
อ่า
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่ลูกค้าออกไปก็ซื้อคนเดียวไม่ค้ำ
ก็ ใช่ครับก็ทุกอย่างก็ยอดก็ดีขึ้นนะครับอะไรๆมันก็ดีขึ้นทุกอย่าง
ใช่ค่ะ เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
นะครับผม
ก็เข้ามา สอบถามกันก่อนได้นะคะ
ใช่ครับผมสวัสดีคุณอภิสิทธิ์ด้วยนะครับผมดีครับเซลล์ฟุกครับผมสวัสดีครับผม
มีลูกค้าทักมา อ่ะ
อ่าก็ประมาณนี้
ย้ำ ราคากันอีกทีราคา 409,000 บาท
ราคา409,000 บาทนะครับราคา409,000 บาทก็ คงจะรีวิวกันพอคร่าวเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเข้าไปกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ให้ด้วยนะครับผมก็เข้าไปคอมเมนต์กันอะไรกันนะครับแล้วก็มีโฆษณาก็ไม่ต้องกดข้ามก็ ดูกันไป
ใช่ค่ะคันนี้ก็นะคะก็จะผ่อนได้นะคะ
นะครับ
48 ถึง 84 งวดนะคะ
ใช่ครับ
4 ปีถึง 7 ปีหรือใครจะผ่อนปีเดียวก็ได้นะคะ
7 ปี นะครับผม
ก็ลองสอบถามมาคุยได้
แล้วแต่คุณลูกค้านะครับหรือจะซื้อสดก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้าเลย
ค่ะเพราะว่าแต่ละปีเนี้ยดอกเบี้ยต่างกันนะคะ
อ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะพอสมควรนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ